สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ภิญโญดม b6534462 วันนี้จะมาพูดถึงกฎหมายเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนในหัวข้อปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย Regulatory Impact Assessment RIA ตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากประเทศไทยมีการยกร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ได้มีการนำหลักการเรื่องการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย หรือการจัดทำ Regulatory Impact Analysis RIA มาบัญญัติไว้ในแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ มาตรา 77 การนำหลักการนี้มาบัญญัติในรัฐธรรมนูญ แสดงให้เห็นว่าหลักการนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และผู้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้ความสำคัญ อีกทั้งยังเป็นเรื่องใหม่ที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญครับ ในเรื่องของหลักการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย เป็นหลักการที่มีแนวคิดจากความต้องการลดจำนวนกฎหมาย เพื่อลดต้นทุนทางเศรษฐกิจและส่งเสริมการแข่งขันทางเศรษฐกิจในช่วงสิ้นสุดสงครามเย็น แต่ต่อมาแนวคิดการลดจำนวนกฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาคุณภาพของกฎหมายที่มีอยู่ให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ดังนั้นจึงเริ่มมีการคิดค้นเครื่องมือที่เรียกว่าการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมาย ที่ใช้ตรวจสอบและประเมินผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการออกกฎหมาย กล่าวคือการวิเคราะห์ผลกระทบจากการมีกฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาว่า ถ้าไม่มีกฎหมายฉบับนี้จะเป็นอย่างไร ถ้ามีกฎหมายฉบับนี้จะแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง หรือมีบทบัญญัติกฎเกณฑ์อะไรต้องแก้เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายที่ใหม่ออกมา โดยองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ Organization for Economic Cooperation and Development OECD ได้มีการพัฒนาและเสนอให้มีหลักเกณฑ์การวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย เพื่อเป็นแนวทางสำหรับประเทศสมาชิก เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร เยอรมนี ในการนำไปพัฒนาปรับใช้ให้เหมาะสมกับประเทศของตน เนื่องจาก RIA ไม่ได้มีรูปแบบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับประเทศไทย การวิเคราะห์ผลกระทบในการตรากฎหมายไม่ใช่เรื่องใหม่ทางปฏิบัติ เนื่องจากมีการยึดถือปฏิบัติกันมาโดยตลอด เพียงแต่ไม่ได้ทำออกมาให้เป็นรูปธรรมเขียนบัญญัติไว้ในมาตรา 1 ของรัฐธรรมนูญ กล่าวโดยสรุป ประเด็นปัญหาที่จะศึกษาในวิทยานิพนธ์ฉบับนี้ ได้แก่ ประการแรก สถานะของ RIA หรือการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย ประการที่สอง ประเภทของกฎหมายที่ต้องมีการวิเคราะห์ผลกระทบหรือมีการทำ RIA ประการที่สาม ผู้รับผิดชอบในการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายหรือ RIA ทำการประเมินผลสัมฤทธิ์ในการออกกฎหมายเป็นหน้าที่ของบุคคลใด วัตถุประสงค์ 1 เพื่อศึกษาแนวคิด ความเป็นมา และวัตถุประสงค์ของการใช้หลักเกณฑ์ RIA 2 เพื่อศึกษาหลักการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมายในต่างประเทศ 3 เพื่อศึกษาหลักการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมายในประเทศ 4 เพื่อศึกษาวิเคราะห์ปัญหาการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมายตามมาตรา 77 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญ การศึกษาวิจัยในเรื่องนี้จะศึกษาถึงแนวคิด ความเป็นมา วัตถุประสงค์ แนวปฏิบัติในการใช้หลักเกณฑ์ RIA ทั้งของประเทศและของต่างประเทศ ได้แก่ ออสเตรเลีย มาเลเซีย และญี่ปุ่น รวมถึงศึกษารายละเอียดขอบเขตหรือกรอบในการจัดทำ RIA ของแต่ละประเทศ เพื่อนำมาเป็นแนวทางหรือข้อเสนอแนะที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทย เพื่อพัฒนาปรับปรุงกฎหมายให้ครอบคลุมและมีความชัดเจนมากขึ้น งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ข้อความคิดทั่วไปที่ว่า การร่างกฎหมายและการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย การศึกษาข้อเรื่องพิจารณาในการกำหนดหลักเกณฑ์การวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมายตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 77 ผู้ศึกษาได้แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาเป็นกรอบความคิดในการศึกษาดังนี้ 1 แนวคิดทฤษฎีว่าด้วยการร่างกฎหมายและกระบวนการนิติบัญญัติ 2 แนวคิดทฤษฎีว่าด้วยนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ 3 แนวคิดและหลักการในการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย แนวคิดทฤษฎีด้วยการร่างกฎหมายและกระบวนการนิติบัญญัติ สำหรับข้อความคิดทั่วไปที่ว่า การร่างกฎหมายและกระบวนการนิติบัญญัติในหัวข้อนี้ เป็นการอธิบายถึงการร่างกฎหมาย ที่กล่าวถึงความสำคัญของการร่างกฎหมาย ร่างกฎหมายที่มีคุณภาพ ลักษณะของกฎหมายที่ดี ขั้นตอนการร่างกฎหมาย อีกทั้งกล่าวถึงกระบวนการนิติบัญญัติที่เริ่มจากการริเริ่มสร้างกฎหมาย การพิจารณากฎหมาย และความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกระบวนการตรากฎหมาย กระบวนการนิติบัญญัติ คือลำดับขั้นตอนที่จำเป็นต้องดำเนินสำหรับการพิจารณาแนวคิดหรือข้อเสนอที่มีการกำหนดเป็นกฎเกณฑ์ที่ใช้ในการบังคับหรือกฎหมายลายลักษณ์อักษร หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งคือ กระบวนการหรือวิธีการในการออกกฎหมายลายลักษณ์อักษร โดยแนวคิดหรือข้อเสนอจะมีการนำมากำหนดเนื้อหา ประกาศใช้เป็นกฎหมายนั้น ปกติจะถูกเสนอโดยบุคคลหรือองค์กรที่มีการกำหนดไว้ เช่น สมาชิกองค์กรนิติบัญญัติ คณะรัฐมนตรี หรือกลุ่มของประชาชน เป็นต้น จะต้องเข้าสู่การพิจารณาตามขั้นตอนที่มีการกำหนดไว้ เช่น ต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ คณะอนุกรรมาธิการ มีการรับฟังความคิดเห็น มีการจัดการโต้เถียง และมีการปรับปรุงแก้ไขร่างกฎหมายนั้น ก่อนที่ท้ายสุดจะผ่านการพิจารณาให้ความเห็นขององค์กรนิติบัญญัติ โดยปกติได้แก่รัฐสภา ซึ่งเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจนิติบัญญัติ ตามหลักการแบ่งแยกอำนาจกระบวนการนิติบัญญัติ เป็นกระบวนการที่อยู่ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง ความคิดทางกฎหมายให้เป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่มีผลบังคับในสังคม กฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในสังคมนั้นจะมีหลายรูปแบบแตกต่างกันไป ตามแต่องค์กรที่มีอำนาจในการตรากฎหมายนั้นใช้บังคับ กฎหมายที่ตราโดยองค์กรนิติบัญญัติ อย่างเช่น รัฐสภา โดยทั่วไปเรียกว่าพระราชบัญญัติหรือรัฐบัญญัติ ส่วนกฎหมายที่ องค์กรใช้อำนาจบริหารแต่ละประเทศอาจมีชื่อเรียกต่างกัน เช่น สหรัฐอเมริกาเรียกว่าคำสั่งประธานาธิบดี หรือประเทศไทยมีการให้อำนาจฝ่ายบริหาร คือรัฐมนตรีสามารถตรากฎหมายได้หลากหลายรูปแบบ เช่น พระราชฎีกา กฎกระทรวง เป็นต้น วิธีการศึกษา เป็นการศึกษาวิจัยในลักษณะของการวิจัยเอกสาร โดยการสืบค้นข้อมูลจากหนังสือ วารสาร สืบค้นทางอินเทอร์เน็ต กรณีที่ศึกษาเกี่ยวข้องกับรวมไปถึงกฎหมายของ ต่างประเทศจะทำการวิเคราะห์ปัญหาในมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ในเรื่องของวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย โดยการศึกษากฎเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติต่างประเทศ มีการใช้หลัก RIA รวมถึงมติคณะรัฐมนตรี วันที่ 4 เมษายน 2560 เรื่องแนวทางการจัดทำและเสนอร่างกฎหมายตามบทบัญญัติมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และร่างพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย และนำมาวิเคราะห์เพื่อให้ได้แนวทางในการพัฒนาปรับปรุงกฎหมายให้ครอบคลุมและมีความชัดเจนมากขึ้น การร่างกฎหมาย ความสำคัญของการร่างกฎหมาย ผู้ทำหน้าที่ร่างกฎหมายเป็นสถาปนิกของโครงสร้างสังคม โดยจะมองว่ากฎหมายเป็นเครื่องมือในการออกแบบกำหนด โครงสร้างของสังคม และกำหนดพฤติกรรมของคนในสังคม สื่อสารไปยังสมาชิกสังคมให้พร้อมปฏิบัติตาม ภาษาในทางกฎหมายคือ Law Compliance ในแง่มุมนี้ กฎหมายจึงมีหน้าที่ 2 ประการ 1. การทำหน้าที่กำหนดและควบคุมการใช้อำนาจทางการเมือง 2. การทำหน้าที่สร้างคุณค่าให้กับสังคม โดยการสอนและการเรียนรู้และสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสังคม เมื่อพิจารณาการออกกฎหมายในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง จะพบว่าตัวบทกฎหมายเองจะสะท้อนถึงนโยบายสาธารณะของแต่ละยุคสมัยที่แตกต่างกัน กฎหมายจึงย่อมมีวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นจึงเป็นวิธีการที่นำไปสู่ปลายทางหรือวัตถุประสงค์ที่สังคมต้องการ ผลการศึกษา จากการศึกษาแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการร่างกฎหมายและการวิเคราะห์ผลกระทบในการออกกฎหมาย โดยแล้วหลักการกฎหมายเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติที่ใช้อำนาจผ่านทางผู้แทนหรือรัฐสภา โดยความยินยอมของประชาชน และกฎหมายที่ ฝ่ายนิติบัญญัติจะออกมาในรูปแบบพระราชบัญญัติ แต่เนื่องจากความจำเป็นบางสถานการณ์จึงต้องใช้กฎหมายเป็นกลไกในการแก้ปัญหาของประเทศ ด้วยเหตุผลทางเทคนิคที่เกินความสามารถของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะบัญญัติรายละเอียดของเนื้อหากฎหมายเหล่านั้นได้ หรือด้วยกรอบระยะเวลาที่ค่อนข้างจำกัดในตรากฎหมาย ฝ่ายนิติบัญญัติจึงมีความจำเป็นต้องมอบอำนาจหรือแบ่งอำนาจในการตรากฎหมายให้กับฝ่ายบริหาร ซึ่งได้แก่ บรรดาเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ดำเนินตามนโยบาย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เป็นผู้มีอำนาจในการตรากฎหมายซึ่งเป็นฝ่ายบริหาร มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน ส่วนใหญ่จะเป็นผู้มีกำหนดนโยบาย วัตถุประสงค์ เพื่อใช้แก้ปัญหาของสาธารณะออกมาแก้ไขปัญหาโดยการออกเป็นกฎหมาย ในรูปแบบกฎหมายลำดับรอง เช่น พระราชฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติหรือฝ่ายบริหารที่เป็นผู้ร่างกฎหมาย ก็ควรเป็นผู้ที่มีทักษะมีความสามารถในการร่างกฎหมาย รวมถึงมีความเข้าใจในนโยบาย สภาวะทางเศรษฐกิจสังคม เนื่องจากการร่างกฎหมายที่ดีย่อมจะช่วยให้บริหารราชการแผ่นดินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ รวมถึงสื่อสารทำให้สมาชิกสังคมเข้าใจและยอมรับนับถือได้ตามทฤษฎีการยกร่างกฎหมาย เมื่อมีการเสนอร่างกฎหมายโดยบุคคลหรือองค์กร เช่น สมาชิกองค์กรนิติบัญญัติ คณะรัฐมนตรี หรือกลุ่มประชาชน ก็จะเข้าสู่การพิจารณาตามขั้นตอนที่มีกำหนดไว้ เช่น ต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ มีการรับฟังความคิดเห็น มีการปรับปรุงแก้ไขร่างกฎหมาย และผ่านการพิจารณาความเห็นชอบ ขององค์กรนิติบัญญัติ ได้แก่ รัฐสภา ในเรื่องของตรากฎหมายจะมีหลักควบคุมกฎหมายให้ขัดกับรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในเรื่องของหลักเกณฑ์วิเคราะห์ผลกระทบอาจจะเริ่มมาจากแนวคิดของการลดจำนวนกฎหมายจำนวนมากที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ต่อมาแนวคิดการจัดทำ IA ก็เปลี่ยนไปเป็นเพื่อต้องการพัฒนาคุณภาพของกฎหมายเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ โดยเริ่มจากการมีกำหนดขอบเขตรูปแบบของกระบวนการและเนื้อหาสาระของการจัดทำ RIA และจัดทำรายงาน RIA อีกทั้งยังต้องพัฒนาและเสนอให้มีหลักการประเมินผลกระทบในการออกกฎหมาย เพื่อเป็นแนวทางสำหรับประเทศสมาชิกในการนำไปพัฒนาปรับใช้ให้เหมาะสมกับประเทศของตน พอสรุปได้ดังต่อไปนี้ ในเรื่องกระบวนการตรากฎหมายจะต้องมีการทำ RIA ก่อนที่จะร่างกฎหมาย จำนวนกฎหมายที่ต้องจัดทำมีกำหนดด้วยว่า กฎหมายในระดับใดบ้าง หรือกฎหมายลำดับรอง นโยบายการตัดสินใจของรัฐบาล รูปแบบขององค์กรที่ต้องรับผิดชอบในการทำ RIA ส่วนมากแล้วจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ คือหน่วยงานในระดับกรมในกระทรวง โดยองค์กรเหล่านี้จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดทำ RIA โดยเฉพาะบางประเทศอาจรับจ้างบริษัทที่ปรึกษาเอกชนมาจัดทำ RIA ในช่วงแรก แต่ต่อมาก็เป็นส่วนราชการทำเอง บางประเทศมีหน่วยงานกลางที่ทำให้การสนับสนุนตรวจสอบของหน่วยงานที่ออกกฎหมาย หน่วยงานดังกล่าวมีสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสำนักงบประมาณ การกำหนดกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเกี่ยวข้องกับมีการจำแนกหรือกลุ่มเป้าหมายที่ผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม และจัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นแบบมีส่วนร่วมสำหรับ OECD ได้เห็นมีการจัดการลำดับสำคัญ 8 ข้อ สำหรับการรับฟังความคิดเห็นของสาธารณชน สำหรับเนื้อหาของ RIA จะเกี่ยวข้องกับการจัดทำ RIA และการจัดทำหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบความจำเป็นในการร่างกฎหมาย ซึ่งควรมีการกำหนดกรอบและวิธีการในการประเมินผลกระทบของกฎหมายที่ชัดเจน ไม่ควรเป็นการตั้งคำถามกว้างๆ และต้องมีหน่วยงานกลางที่กำหนดรายละเอียดของรูปแบบ และวิธีการในการทำ RIA ในระดับปฏิบัติเพื่อให้มีมาตรฐานกลางของรายงาน มีการจัดทำหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบความจำเป็นในการร่างกฎหมาย ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่เพื่อปรับใช้ในประเทศของตน จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการกฎหมายรอบด้านและอย่างเป็นระบบ เปิดเผยผลการรับฟังความคิดเห็นและการวิเคราะห์นั้นต่อประชาชน นำผลของการรับฟังความคิดเห็นมาวิเคราะห์มาประกอบการพิจารณาในกระบวนการตรากฎหมายทุกขั้นตอน ซึ่งการวิเคราะห์ผลกระทบอาจเกิดขึ้นจากการกฎหมายเป็นไปเพื่อให้มีผู้หน้าที่และอำนาจในกระบวนการตรากฎหมายแต่ละขั้นตอนได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับทางเลือกประโยชน์และผลกระทบที่เกิดขึ้นในมิติต่างๆ เช่น เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม เพื่อประกอบการตัดสินใจในการพิจารณาการร่างกฎหมายฉบับนั้นๆ กล่าวโดยสรุปบทบัญญัติ 77 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มีความมุ่งหมายคือการกำหนดให้รัฐวางนโยบายในการปฏิรูปด้านกฎหมายให้เหมาะสมกับยุคสมัย และมีกฎหมายเท่าที่จำเป็น ผมขอจบการนำเสนอเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ